สังเกตได้ว่าตามันมีหลายชั้นมาก
ครับ
แต่ว่าพี่ทำไปวันแรกนี่คือ คนที่บ้านพี่ไม่รู้ว่าพี่ทำไม่มีใครรู้สักคนเลยนะ พอพี่แบบหลับตาให้เขาดูเขาอ้อเพิ่งเห็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดลืมตาคือเขาจะไม่เห็นรอยแผลพี่ไง พี่รู้จักกับคุณหมอชลธิศเนี่ยมาประมาณสัก เจ็ดแปดปีแล้วมั้งคราวที่แล้วเหมือนพี่จะต้องมาเป็นเพื่อนเพื่อนจะทำตาหมายถึงนั่งพบคุณหมออะค่ะในห้องด้วยกันไปเป็นเพื่อนเขาแล้วทีนี้พอเพื่อนพี่ปรึกษาเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับผม
คุณหมอก็เลยบอกพี่บอกว่า พี่เหมือนรถสปอร์ตนะก็คือว่าดีทุกอย่างแหละยกเว้นไฟหน้า
อ่า
<laughs> ก็คือไฟหน้าก็คือดวงตารถสปอร์ตไงคะคือตอนนั้นคือพี่มีปัญหาคือเกี่ยวกับไขมันอะมันทรุด หมายถึงว่ามันมีตาเหมือนคนตาปือไงเหมือนคนง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็เลยบอกว่ามันจะต้องฉีดไขมันเข้าตรงเปลือกตาเพื่อให้แบบตาสองชั้นน่ะมันชัด
อืม
ซึ่งผ่านไปประมาณเจ็ด ปีแล้วมั้ง พี่ก็เลยคิดว่ามันสมควรที่จะต้องทำละพี่ก็เลยไปออกกำลังกายอย่างหนักก่อนมาเลยเพื่อที่จะลดน้ำหนักก่อนจริงๆแล้วถ้ามันอ้วนมาแล้วมาทำเนี่ยพี่ว่ามันจะไม่โอเคเกี่ยวมันจะเกี่ยวกับไขมันอ่าใช่
หมาย อ๋อไขมันจะไม่ดีด้วยไม่แข็งแรง
พี่ก็ต้องวิ่งวันละห้ากิโลเลยนะ
วิ่งวันห้ากิโล
ใช่แล้วพี่เล่นเวทถูกต้อง
ทุกวัน ครับผม
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละห้าวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พอลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อ จนโอเคพี่เลยตัดสินใจมาพบคุณหมอ
ครับ อ๋อ
ว่าต้องทำซึ่งคุณหมอก็เห็นมีความเห็นตรงกันว่า ต้องทำใช่เมื่อก่อนพี่แปะเทปสองชั้น ทุกครั้งอะประมาณหกปีที่ผ่านมาพี่ต้องแปะเทป แปะเทปเพื่อให้มันเป็นตาสองชั้นไงคะนึกออกไหมแต่ตอนนี้ไม่ต้องแปะเทปเลยพี่พี่รู้สึกว่าการแต่งหน้าพี่แบบ
อ๋อ ครับ
มันสบายมากเลยนะเพราะการแปะเทปใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีสิบห้านาทีนี้พี่คือไม่ต้องเสียแต่งแบบแต่งหน้าได้ง่ายมากการแปะเทปนี่คือต้องมือห้ามสั่นอะคือปกติพี่
เสียเวลา
<laughs> ขาดโปรตีนไงพี่เป็นคนไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์มือจะสั่น
ครับ
การแปะเทปเนี่ยมือจะยากมากในการที่จะทำให้สองชั้นนั้นเท่ากันตอนนี้พี่ก็เลยทิ้งไปเลยที่แปะเทปนี่คือพี่แบบจะให้แต่แปะตอนนี้ก็คือเริ่มต้นใหม่แล้วนะคือแปะไม่เป็นแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามันมันยากนะคะการแปะเทปของผู้หญิงอะ
อ๋อครับผมมาทำตาดีกว่า
พี่ว่าง่ายกว่าเยอะนะ
อืม
มันไม่เสียเวลาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งไม่เสียเวลาสองพี่ว่ามันเอาเวลาที่ต้องแปะเทปอะมาทำอย่างอื่นได้ดีกว่าเยอะเลย ใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งตื่นมาก็สวยเลย เนาะสำหรับพี่นะคนอื่นพี่ไม่รู้ <laughs> ตื่นมาพี่ว่ามันก็โอเคอะตาสองชั้นเลย
ครับ
แต่อืม
แล้วพี่ทำมานานยังครับ
จริงๆพี่ว่าเดือนเศษๆเองนะ
เดือนเศษๆไม่ถึงสองเดือน
เดือนกว่าพี่ไม่ถึงสองเดือน ใช่ไม่ถึงสองเดือน ตาพี่ไม่ถึงสองเดือน
โอเคไหมครับ
สำหรับพี่ว่าโอเคมาก
โอ้
โอเคตั้งแต่วันแรกแล้วมั้งเพราะว่าวันแรกก็ไม่มีคนทักพี่แล้วนะ
วันแรกก็คือเอา
มันไม่บวมมันไม่อะไรเลยเหรอครับ
มันไม่บวมไม่เขียวไม่ม่วง
อ๋อคือมันไม่เหมือนคนทำศัลยกรรมที่แบบหน้าบวมๆช้ำ
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะพี่ออกกำลังกาย
อ๋อ
มันเกี่ยวกับเส้นเลือดที่แบบสูบฉีดมันจะทำให้แบบ
อ่า
ม่วงเขียวอะแทบไม่ค่อยมี
ๆครับครับ
ไม่เหมือนกับคนที่ไม่ออกกำลังกายไงคะ อันนี้พี่โชคดีทางทางด้านนี้ไม่เขียวไม่ม่วงไม่เหลืองด้วย
คือพี่
คือพี่เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วมาหลายปีมากแล้วห้าหกปีแล้ว
โอ้สุดยอด
จริงๆจริงๆการทำตาหรือทำอะไรที่อย่างอื่น จริงๆพี่ก็ทำ ศัลยกรรมมาเหมือนกัน
ครับ
จริงๆแล้วตอนทำอะพี่ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่การหลังทำเนี่ยดูแลตัวเอง มากกว่าตอนทำเยอะมาก
ครับ
สำหรับพี่นี่คือ การอะเรื่องอาหารเนี่ยสำคัญ พี่ทานน้ำวันละสี่ลิตร น้ำเปล่าอะ
น้ำเปล่าวันละสี่ลิตรครับผม
วันละสี่ลิตรน้ำผักผลไม้ปั่น คือพี่เป็นคนดูแลตัวเองค่อนข้างค่อนข้างดี มาก ดังนั้นพี่เรื่องใส่ใจเรื่องสุขภาพ สำคัญ สมมติว่าการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์
ครับ
ถ้าทำแล้วไม่ดูแลตัวเองมันก็หมายถึงว่าหายถูกไหมคะ มันจะแห้งหาย แต่ของพี่นี่คือพี่รู้ว่าต้องทำอะไรหลังการทำพี่ก็ต้องดูแลด้วย
ครับ
ไม่ใช่ทำเสร็จออกไปปุ๊บไม่ดูแลนี่มันก็ไม่ได้
อ๋อ
มันจำเป็นต้องดูแล ยิ่งการทำตานี่คือต้อง พยายามพักผ่อนเยอะๆ ออกกำลังกายนี่คือก่อนมาทำควรออกกำลังกายหน่อยก็ดี
อืม
ลดการเขียวช้ำม่วง
ครับ
พี่ว่ามันสำคัญมากๆเลยนะเรื่องเนี้ย
อ่า
ก็อย่างที่พี่บอกนั่นแหละ เพลินว่าพี่ศึกษาคุณหมอเนี่ย จริงๆอ่ะพี่อ่ะ เลือกคุณหมอแต่ละอย่างเลยนะ หน้าอกคนหนึ่ง
อ่า
จมูกคนหนึ่งตาคนหนึ่ง
ครับ
พี่ก็ต้องทำการบ้านเหมือนทำ research เลยแหละ ทำวิจัยเลยว่า คนไหนที่เบอร์หนึ่ง
อื
<laughs> สำหรับพี่นะ
ม
เอาแบบเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม แล้วพี่ดูรีวิว ดูคนทำดูศึกษา ไม่ใช่ว่าพี่รู้จักแล้วพี่เดินเข้ามาทำได้เลยนะ
อืม
พี่ต้องศึกษาแบบอย่างต่ำหกเดือน
โอ้
พี่เอาจริงๆหกเดือนเลยแหละ พี่
ดูทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ พี่ต้องศึกษาหกเดือนเลย ว่าคุณหมอคนนี้ เขาเก่งทางด้านนี้ไหมอะไรไหม เพราะพี่คิดว่าพี่ไม่อยากแก้ไข
ครับ
ถ้าบอกตามตรงเลย ไม่ใช่ว่าทำแล้วต้องแก้ทำแล้วแก้ พี่รู้สึกว่า หนึ่งมันเจ็บตัว สองเสียเงินเยอะ
ครับ
สู้ทำครั้งเดียวจบ
อ่า
อย่างเงี้ยพี่ว่าโอเค
ครับ
ดังนั้นการเลือกคุณหมอมันก็ไม่แปลกเลยที่ทำไมต้องเลือกที่นี่ เพราะพี่ศึกษามาแล้วอย่างดีเกือบปี
ครับ
จริงๆหกเจ็ดปีด้วยซ้ำนะ ที่พี่ติดตามติดตามคุณหมอมา ตั้งแต่ที่พี่มากับเพื่อนพี่ แต่เพื่อนพี่เขาก็ไม่ได้ทำนะ ตอนนั้นเขามาปรึกษากับคุณหมอ
อ่า
อ่า แต่ว่าพี่นั่นแหละ ติดตามคุณหมอมาหกเจ็ดปี ก่อนที่จะตัดสินใจทำตาไขมันเนี่ย ศึกษามาอีกหกเดือน
ครับ
ถึงทำ